ให้เพื่อนดู Baby เร็ว Baby shark ดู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 เร็วร้องเพลงให้เพื่อนฟังหน่อย อืม Daddy แล้วทำยังไงต่อ อ่ะทำยังไงต่อเร็ว Baby เต้นด้วย Baby shark ดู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  Baby shark อ่ะ อันนี้ตัวอะไร อืมเล่นให้เพื่อนดูเล่นให้เพื่อนดู เออเล่นให้เพื่อนดูเล่นยังไง เล่นให้เพื่อนดู อ่ะ ถอยหลังพี่หน้าถอยหลังเดี๋ยวเพื่อนไม่เล่น
นิวตอน
จุนเขาร้อง Baby Shark ให้ฟังอยู่นะ Daddy แล้ว Daddy Daddy shark จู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 เร็ว Daddy shark จูจูไปแล้ว เสร็จยัง แล้วทำยังไงต่อไหนเต้นให้เพื่อนดู Baby shark จูจูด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 ูอุ้ย shark กระเด็น เร็วเต้น Baby Shark ให้เพื่อนดูยัง
เต้นก่อน อ่า ลูค้าถอยมา อย่าไปลงน้ำนะเนี่ย แม็กนั่งรอก่อนดูก่อนลูก
อ่ะเด็กๆค่ะ อันนี้คือของรักของจูนก็คือ ครอบครัวปลาฉลาม อันนี้เป็น Daddy
อันอยู่ของนิวตอน
อันนี้เป็น Mommy แล้วก็อันนี้เป็น Baby Shark เห็นไหมเห็นไหมจูนร้องเพลง Baby Shark ให้ฟังอยู่ Mommy เออเออแล้วก็ตัว Daddy Daddy Shark จูจูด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 ูเร็ว อ่า เด็กๆ ของจุนครูแพรวไม่ได้ให้จับนะ ดูอย่างเดียวพอโอเคไหมเพราะเดี๋ยวเราต้องไปรับประทานอาหารแล้ว โอเคเด็กๆปรบมือให้จุนหน่อย